นั่งเครื่องบินมาตลอดทั้งคืนนะครับ เมื่อมาถึงตอนเช้า
อืม
ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถไฟนาริตะเอ็กซ์เพรสเข้าไปที่ไปที่สถานีอะไร
สถานีโตเกียว
สถานีโตเกียวนะครับ ก็เจอกันเดี๋ยวเราจะไปรับบัตรอะไรนะ เป็นแบบวิ่งมาราธอนโตเกียวมาราธอนของปีนี้นะครับ
วิ่งมาราธอน
นี่คือไฮไลท์ของทริปนะครับ
วันเดียว
วันเดียว <laughs> แล้วเจอกันแน่
แล้วเราก็จะต้องนั่งรถไฟไปลงที่สถานีอาริอาเกะนะครับ ซึ่งจะอยู่มุมขวาล่างของ อ่า แมปโตเกียวนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับสถานที่ที่รับ bib นะครับ
นั่นก็คือโตเกียวบิ๊กไซต์ที่เห็นฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหม
Big Sight คืออะไร
บิ๊กไซต์ไม่รู้คืออะไร มันน่าจะเป็นที่จัดแบบพวก Exhibition Hall อะไรอย่างเงี้ย คนเยอะมาก คนเยอะมาก
Welcome to
เราก็เดินให้ถูกทางด้วยนะครับ ทุกคนถือถุง
นักกีฬา นี่นักวิ่ง น่าจะนักวิ่งทั้งหลาย
ไป
ผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับพัดโบก
ไม่เอา ไม่เอา
ถ้านับจากตัวสถานีรถไฟแล้วเนี่ยก็เดินไปอีกพอสมควรเลยนะครับ ก็ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่ง แต่ว่าไม่ต้องห่วงว่าจะหลงนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นคนเดินเข้าเดินออกอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอเข้าไปในตัวตึกแล้วเนี่ย ก็ยังมีป้ายต่อนะครับ ว่าให้เราไปเดินไปทางไหน ไปรับที่ห้องไหนนะครับ
คนเยอะมาก ครับ ไม่เอาอันนี้กัน บัตร
เข้าไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไปเถอะ
มันเป็นทางเข้าอยู่แล้ว
เฉพาะตรงจุดที่รับลิฟต์นะครับ
ข้างใน
เขาจะอนุญาตให้เฉพาะนักวิ่งเข้าเท่านั้นนะครับ และนักวิ่งทุกคนเนี่ยจะต้องมีเอกสารที่ได้มาจากโตเกียวมาราธอนนะครับ ถึงจะเข้าได้ คนที่ติดตามก็จะถูกให้รออยู่ตรงนี้นะครับ
นี่ครับ แปดสาม สามสาม แล้วก็นี่ทำเป็นฟอร์มหลายอันนะครับ รับปิ๊บ
รับบิบเร็วมากนะครับ เสร็จไม่เกิน ห้า นาที แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีข้อมูลสำคัญที่ให้เราดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีเดินไปยังเกตนะครับ จากสถานีรถไฟดูว่าเกตไหนใกล้สถานีรถไฟอะไรนะครับ อย่างผมอยู่เกตหก ก็ไปลงสถานีนิชิชินจูกุ ก็จะเดินใกล้กว่านะครับ
ก็ปีนี้นะครับมีการเปลี่ยนขนาดน้ำดื่มนะครับ ที่พกได้แค่ สองร้อยมิลลิลิตรเท่านั้นนะครับ ห้ามใหญ่ไปนะครับเพราะกลัวคนเยอะเกิน นะ ก็ทำป้ายชี้แจงนะครับ ก็ ก็เป็นโตเกียวมาราธอน Museum Visit only นะครับ ก็ เป็น ครับ ได้มาแล้ว นี่ก็มี อ่า พวกเสื้อนะครับ เสื้อ เสื้อ เดี๋ยวให้ดูอีกที แล้วก็มี อะไรอ่ะ มีปิ๊บปิ๊บ นี่เบอร์ เบอร์ของเรา ได้ปิ๊บมาแล้วนะครับ แล้วก็เดินเข้ามาในงาน Expo นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะมาเห็นรายชื่อทั้งหมดทุกคน สามหมื่นหกพัน คนนะครับ ที่มา วิ่งโตเกียวมาราธอนนะครับ ไอ้บอร์ดที่เห็นเนี่ย ที่เป็นเส้นทางเนี่ย ก็จะมีรายชื่อ เราจะไปซูมให้ดู เราต้องมาหาชื่อเราด้วยว่าเราจะอยู่ตรงไหน ซึ่งหาน่าจะหายากมาก ซูมซูม
不找了，不找了，太多了，太多了。
อ๋อ ยังเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง นี่
หลังจากนั้นนะครับก็ ทำตามทุกๆคนทำนะครับ ก็คือถ่ายรูปกับตัวคัทเอาท์นะครับของโตเกียวมาราธอนนะครับ และตรงนี้นะครับก็จะมีให้สั่งซื้อพวกกล่องที่เก็บเหรียญหรือว่าของที่ระลึกจากโตเกียวนะครับ แถวก็ยาวมากนะครับ แล้วก็ในงานก็จะมีของแจกนะครับจากบูธต่างๆมากมายนะครับ และมันมีอีกอันนึงที่ผมชอบมากนะครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ก็คือ อาจจะมีเป็นแบบเหมือนในเกมนะครับ ถ่ายรูปในมุมมองนักวิ่งนะครับ ว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างนะครับ อย่างที่เห็นบนจอนะครับ เราก็จะ ดูได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องเจออะไรบ้าง คนก็จะมายืนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเลยครับ
เกมมาก
ซึ่งถ้าใครอยากดูตอนนี้เลยนะครับ ก็จะมีคลิปนี้อยู่ใน YouTube เหมือนกันนะครับ ลองเสิร์ชโตเกียวมาราธอนดูนะครับ จะมีแน่นอนนะครับ
ランナーにとってはまさに正念場。
ถัดจากนั้นนะครับก็จะเป็นที่ขายของนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เอซิส เป็นสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็จะเจอเสื้อหลายแบบเลย ซึ่งณตรงบูธของ เอซิส นะครับ ปีที่ผมไปเนี่ยนะครับ ต่อแถวนานมากนะครับ เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ เกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ก็รีบ จองรีบต่อเลยนะครับ แล้วก็นอกจากขายเสื้อผ้านะครับ ก็ยังมีบูธของแบรนด์อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Two Time Use หรือว่า Nike หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีให้ซื้อพวกอาหารเสริมที่เราจะต้องใช้ในระหว่างแข่งด้วยนะครับ แถมยังมีบอกวิธีกินด้วยนะครับ ว่าเราควรจะกินอะไรตอนไหนนะครับ ก็ผมก็ ซื้อมาลองเหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่อยากลองก็ก็เชิญได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ และเพื่อความมั่นใจนะครับ ในคืนก่อนวันแข่งนะครับ ผมก็เลยลองนั่งรถไฟนะครับ ไปลงสถานีนิชิชินจูกุนะครับ เพื่อดูว่าทางที่จะต้องไปเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ตรงนี้นะครับ เอ้ยเราจะต้องมาเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้มันชื่อสถานีอะไรนะ โชโกกุ
ไม่รู้จำไม่ได้ละ
แต่จริงๆเรามาไม่ได้เราต้องมาลงชินนี่อะไรนะ
นิชิชินจูกุ
นิชิชินจูกุนะครับ แล้วก็เดินมาที่นี่นี่เขากำลังทำอยู่
เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็ แต่งตัวกับชุดที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ออกมา เดินทางนะครับ ไปที่สถานีรถไฟนิชิชินจูกุนะครับ
ครับ ก็อันนี้ก็เป็น บรรยากาศก่อนเริ่มแข่งนะครับ ก็จะเห็นว่านักวิ่งหลายๆคนมาเตรียมตัวกันที่สถานีนิอะไรนะนิชินิชิชินจูกุนะครับ
นิชิชินจูกุ
ก็แต่ละคนก็โดบมีเสื้อกันฝนเสื้อกันฝนอะไรอย่างเงี้ย ฝนตกนะครับ เนี่ยฝนตก ก็ ก็ ทุกคนก็เตรียมเสื้อกันฝนกัน
ไปแล้ว
ครับ นี่ก็กำลังจะเดินเข้าเกตแล้วนะครับ ก็จะเอาของไปฝากก่อน แล้วก็เริ่มวิ่ง
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
หนาวมาก ตอนนี้แปดโมงเป๊ะเลย
อืม
ครับ
เริ่มวิ่งกี่โมง
ก็เริ่มวิ่งเก้าโมงสิบนาที
ที
ครับ ต้องยืนหนาวตรงเนี้ย
<laughs> ฝนก็ลงเม็ด
ไปละ
ปอแปะปอแปะโชคดีค่ะ
บ๊ายบาย เข้าแล้ว
เจอกันที่เส้นชัย
เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงนะครับ สนามโตเกียวมาราธอนเนี่ยจะเป็นอะไรที่พิเศษอย่างหนึ่งตรงที่จะเริ่มจากมุมซ้ายบนของเมืองนะครับ แล้วก็ไปจบที่มุมขวาล่างของเมืองนะครับ ไม่ได้กลับไม่ได้วิ่งวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ เขาเลยมีบริการรับฝากของนะครับ ซึ่งเราก็ใส่อะไรก็ไปก็ได้ในนั้นนะครับ ผมก็ใส่พวกผ้าพันคอหรืออุปกรณ์อะไรก็ตามที่คิดว่าจะใช้ตอนหลังเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับ ก็ถุงก็ใหญ่พอสมควรเลย ก็ใส่อะไรไปได้เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งในถุงนั้นเนี่ยก็จะมีหมายเลขอยู่นะครับ ซึ่งเราก็เอาหมายเลขนั้นนะครับ เทียบกับหมายเลขที่รถบรรทุก นะครับ แล้วเราก็ไปฝากของรถบรรทุกเนี่ยก็จะวิ่งไปพร้อมกับเราเริ่มวิ่งนะครับ แล้วก็จะไปเจอกันที่เส้นชัยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก่อนเข้าเกตนะครับ มันใช้เวลาตรวจของนานพอสมควรเลยนะครับ ก็ถ้าใครจะมาก็เผื่อเวลาไว้เหมือนกัน ผมก็เดินกว่าจะเข้าได้ก็ใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยทีเดียวครับ ส่วนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศหลังจากเดินเข้าเกตมาแล้วนะครับ ก็จะ คนก็จะเดินทักทายกันนะครับ แล้วก็ฝากของบนรถตู้ อะไรอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ควรเตรียมตัวให้พร้อมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือควรจะเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือคิวห้องน้ำนะครับ ซึ่งยาวมากนะครับ ขนาดผมรู้สึกว่าเขาเตรียมห้องน้ำไว้เยอะมากนะครับ ผมว่าเกินสองร้อยนะครับ แต่ว่าคิวก็แบบ ยาวมากๆเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องเดินไปประจำบล็อกที่เราต้องถูกปล่อยตัวนะครับ ก็บล็อกผมอยู่บล็อก เค นะครับ ก็ ลงเวลาไว้น่าจะจบประมาณหกชั่วโมงนะครับ ก็จะเริ่มช้าหน่อยนะครับ
รอปล่อยตัว
สำหรับโตเกียวมาราธอนนะครับเขามีเวลา cut off ให้ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็จะนับตาม gun time นะครับ ก็จะนับตั้งแต่เริ่มยิงปืนสตาร์ทนะครับ ก็คือ เก้าโมงนะครับ ซึ่งกว่าจะไปถึงจุดสตาร์ทเนี่ยจากบล็อก K ของผมเนี่ย ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที แสดงว่าผมก็จะเหลือเวลาวิ่งจริงๆเนี่ย หก ชั่วโมงครึ่งนะครับ ซึ่งก็ ก็ ก็โอเคนะครับ ก็ ก็เตรียม ก็เตรียมตัวไว้ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ เตรียมตัวมาวิ่งพอดีอย่างนี้ก็ ก็จะลำบากหน่อย ก็ต้องคำนวณเวลากันนิดนึงนะครับ ก็ใช้เวลาเดินนานเหมือนกันนะครับ ค่อยๆขยับ ขยับ กว่าจะถึงจุดสตาร์ทนี่ก็ ก็ ก็เหนื่อยเมื่อยเหมือนกัน และเนื่องจากก่อนหน้าที่จะเริ่มวิ่งนะครับ ฝนตกนะครับ หลัง แต่ตอนวิ่งเนี่ย ฝนหยุดตกแล้ว คนก็เริ่มถอดเสื้อนะครับ กันฝนนะฮะ ทิ้งเกลื่อนกลาดลงพื้นเลยนะครับ หลังจากวิ่งไปสักพักหนึ่งประมาณกิโลที่สองนะครับ ผมก็ถอดเสื้อกันหนาวที่ผมใส่อยู่เมื่อกี้นะครับ ถอดออกแล้ว เพราะว่ามันร้อนมากนะครับ ก็เก็บใส่กระเป๋านะฮะ แล้วก็วิ่งต่อไปนะครับ ส่วนหลังจากนี้ก็จะไม่ได้ถ่ายวิดีโอแล้วล่ะครับ เพราะว่าตอนวิ่งไปถ่ายไปเนี่ยมือมันสั่นนะครับ ก็ลำบากเหมือนกัน ก็จะมีภาพนิ่งที่ที่หยุดถ่ายมาให้ให้ดูกันนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ ภาพแรกก็จะเป็นนี่นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีงานแสดงนะครับของชาวบ้านนะครับ แล้วตลอดทางนะครับ ตลอดทาง สี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ คนเยอะมาก คนแน่นตลอดนะครับ คือจะเดินเนี่ยอายนะครับ ก็การวิ่งก็จะผ่านสถานที่สำคัญต่างๆนะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นวัดที่อาซากุสะนะครับ แล้วก็จะมีคนญี่ปุ่นนะครับที่เตรียมอาหารมาแจกนะครับ ร้านค้าบางร้านนะครับ ก็จะปิดร้านนะครับ แล้วก็เอาขนมที่ตัวเองทำขายในร้านนะครับ มาแจกนะครับ สำหรับน้ำและอาหารที่แจกระหว่างทางนะครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์มากมายนะครับ คือเต็มที่นะครับ ไม่มีขาดแน่นอนครับผม และที่เจ๋งอีกอย่างนึงคือในระหว่างทางนะครับ ก็จะมีคนคอสเพลย์ วิ่งเยอะมากนะครับ นี่อีกคนนึงนะครับ คือที่ผมประทับใจมาก วิ่งไปพร้อมกับผมตลอดเวลานะครับ คือไมเคิลแจ็คสันนะครับ เขาก็จะเล่นกับคนดูนะครับ นี่ครับ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เขาก็วิ่งเล่นไปอย่างเงี้ยนะครับ ทุก สองร้อย เมตรครับ หยุดแล้วก็เต้นร้องเพลงนะครับ เนี่ยนะครับ มีเด็กร้องเรียกจากข้างบนนะ และในที่สุดเราก็จะมาถึงจุดประมาณเส้นชัยแล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากได้บรรยากาศของตัวเองนะครับ ไม่อยากเห็นก่อนเป็นภาพสปอยนะครับ ก็กรุณาข้ามช็อตนี้ไปนะครับ เพราะหลังจากนี้ไปจะโชว์ให้ดูว่าหลังจากเส้นชัยไปแล้วเนี่ย เราจะได้อะไรบ้างและเจออะไรบ้างนะครับ
はい。
ตอนแรกนึกว่าเข้าเส้นชัยแล้วจะได้ของเลยนะครับ เหมือนงานวิ่งที่ไทยนะครับ แต่
เดินไปดูนะครับ
ไม่ใช่นะครับ ยังต้องเดินต่อไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับกว่าจะได้ของหมดนะครับ
ว่าเราจะได้อะไรบ้าง มาราธอน
ซึ่งเขาก็จะแบ่งเป็น station หลายๆอย่างนะครับ ค่อยๆค่อยๆให้ของเราทีละอย่างนะครับ
หนึ่งนะครับ เสร็จแรกให้น้ำนะครับ ให้น้ำนะฮะ ให้น้ำ สำคัญมากนะครับ นี่ก็ตัว หนึ่งนะครับ ได้น้ำมานะครับ น้ำ สองเม็ดเป็น เป็นผ้าห่มนะครับ เป็นผ้าห่ม แล้วก็ก่อนนะครับ เราก็เลือกคน ありがとうございます。ありがとう。เดี๋ยวผ้าห่มให้อย่างนี้นะครับ เหนื่อย ผ้าห่ม finisher นะครับ เดินอีกครับ เดินอีกนะฮะ เราไม่รู้จะได้เหรียญเมื่อไหร่นะครับ ต่อไปนะครับอ่าอันนี้จะเป็นเหรียญ Don't stop เลือก
お疲れ様です。
นี่โต
失礼します。お疲れ様でした。
ถ่ายรูปนะครับ เหรียญปีนี้นะฮะ เป็นอย่างนี้นะฮะ
อ้าวเราจะกลับหัวทำไมล่ะนั่นอ่าเดี๋ยวดูชัดๆอีกทีนะครับอ่านี่นะครับเหรียญปี สองพันสิบห้า นะครับโตเกียวมาราธอนเป็นหน้าหน้าตาอย่างนี้นะครับ และหลังจากได้เหรียญแล้วนะครับยังไม่หมดครับยังมีต่ออีกเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่านะครับแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ครับเป็นขนมนะครับแล้วก็มีผลไม้นะครับเป็นส้มนะครับ ทุกคนก็ก็รับค่อยๆรับไปนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งกล้วยนะครับก็เดินไปยาวๆที่เด็ดนะครับก็คือนี่เลยครับสเปรย์ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ <laughs> แจกสเปรย์กันด้วยนะฮะก็ทุกคนก็รับไปนะครับแล้วหลังจากนี้นะครับเราก็จะต้องเดินไป
ซอฟเยอะมากนะครับ
เอา ตัวถุงที่เราฝากของไปนะครับซึ่งเขาจะเก็บไว้ในโกดังนะครับแล้วก็จะมีป้ายหมายเลขให้เราดูนะครับ
ต่อไปก็ไปเอาโกดังนะครับ ก็ตามเลขนะครับ โกดังอยู่ไหนนะ มี dressing room ด้วย ป้ายนี้นะครับ เข้าไปเจอแปดสิบสามเลยนะครับ
ก็สำหรับใครที่นัด คน ที่มาด้วยไว้นะครับ ก็ก็อยากให้เผื่อเวลาณจุดตรงนี้นะครับ ไปอีกสักพักหนึ่งเลย เพราะว่าจากที่เห็นนะครับ หลังจากเข้าเส้นชัยแล้วเนี่ย เราจะใช้เวลาอีกพอสมควรเลย กว่าจะทำอะไรของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า นี่ก็เข้าโกดังแล้วนะครับ
นี่คือของที่ฝากก่อนวิ่งนะครับ สังเกตว่า จัดดูแลดีมากนะครับ ก็คือห้ามห้ามคนเข้าไปมั่วหยิบนะ ให้บอกเบอร์นะครับ สตาฟจะมาดูเบอร์ที่ เรานะครับ เอ๊ะ คือ อันนี้ป่ะครับ อ่า
ซึ่งตอนรับของเร็วมากนะครับ ก็เขาก็จะมาเช็คที่ตัวบีบเราที่อยู่ที่หน้าอกนะครับ แล้วก็ตะโกนตะโกนเรียกกันนะครับ แล้วก็ส่งของมาให้เราเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเดินออกนะครับซึ่งเดินออกอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วนะครับ
อ่าครับ ที่กดถูกนะครับ
ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ
อาซีเป็นสปอนเซอร์นะครับ หลังจากวิ่งเสร็จก็มีเบียร์แจกอย่างนี้นะฮะ ก็ไปหยิบมาซดได้เลยนะฮะ ก็ตรงนั้นเป็นถ่าย เวลาที่ finish นะครับ นี่ครับ แม่ สบายอารมณ์ ก็มี
ก็จบแล้วครับสำหรับโตเกียวมาราธอนปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโออันนี้ก็คงจะพอเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ก็หลายๆช็อตผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาทำอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็จะแบบขาดช่วงบ้างหรือพูดอะไรผิดไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิ่งไทย หลายๆคนนะครับ ลองไปวิ่งที่งานต่างประเทศดูนะครับ เราจะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ว่างานมันเป็นยังไงนะครับ ต้องลองครับของแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ